ตอนนี้เราจะไปไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับ โอ้จริงในตัว
F O R F R O Frozen เมื่อกี้นี่ ตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางนะคะ ใกล้ถึงแล้วมองเห็นแล้ว วิวข้างทางก็สวยสวย อากาศก็ดีดี
นี่เลยลานหลวงปู่ทวด ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างหน้าของลานหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ ซึ่งเท่าที่เซิร์ชดูข้อมูลมา อยู่วัดหลวงปู่ทวดนี้จะมี อ่าอะไรนะพระพิฆเนศนะ ให้สักการะบูชาด้วยสำหรับคนที่เป็นสายมูนะครับ
นั่นไง
ก็จะมีพระพิฆเนศ ให้เราไหว้บูชาด้วยนะจ๊ะ
ถึงแล้ว มีไอ้ไข่ให้บูชาด้วย
ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้เป็นบูชาพระประจำวันเกิดนะคะ ปิดทองหลังพระ <laughs> ขอให้ลูกโด่งดัง คนรักคนเมตตา สาธุ
แห่งสวรรค์ สัญญาณแห่ง
ไปไหว้ไอ้ไข่กันนะคะ
ความดี สิริมงคล ระฆังเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีเกียรติยศชื่อเสียงประดุจประตูก้าวสู่สวงสวรรค์ ผู้ที่สร้างระฆังถวายวัด
สักการะไอ้ไข่
หรือโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์เมื่อไว้เคาะตีส่งสัญญาณให้รู้ถึงวันเวลาเท่ากับเป็นการสร้างความดีชื่อเสียงแก่ตัวเอง
เจ๊ก็คืนตั๋วหรือยัง
และเป็น
เราไปไหนคะ
ตอนนี้เราจะไปไหว้ องค์พระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนี้เป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปกราบพร เอ้ยกราบไหว้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและความสำเร็จของเรานั่นเอง
ครับผม
ขอให้ YouTube เราดังปังปังปังไปเลยนะครับผม
<laughs> สาธุ
และสิ่งที่นำมา ก็สิ่งนี้ เทวดา และบารมีเต็ม เดิน บารมี
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มีอาหารปลาด้วย พระพิฆเนศ
ขอพรเสร็จก็แวะมาให้อาหารปลาทำบุญกันด้วยนะคะ ปลาเยอะมากเลย
วันนี้เราจะเดินทางออกจากวัดหลวงปู่ทวดนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่วัด
บุญ
บุญราศีนิโคลัส อะไรสักอย่างนี่แหละต่อนะครับ ก็ ไปเดินทางกันเลยจ้า
ไปกันเลยค่ะ